มาแล้วครับโอ้โหครับ สับสับสับครับสับสับมาแล้วครับเออครับ สับมาแล้วสับมา กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มีเกียรติเข้ามารับชมช่องจารย์หลอดพาลุยครับผม
มาแล้วครับมาแล้ว
นี่ผมกับมาเยี่ยมมายามโปหลงครับ
มาพอกันแล้วปีนี้
ว่าสิลงหยอด ปลากดครับผมปลากดปลากดคังครับผม ถึงฤดูกาลกับปีหนึ่งครับพบพ้อกันเทื่อหนึ่งสองเทื่อครับผม
หน่อยแท้
<laughs> บ่มีเวลาครับช่วงนี้ ต่างคนกับต่างติดการติดงานว่างบ่ถือกันครับผม เตรียมของ เขาซ้ายไหมครับผม
ตัวนี้มันซ้ายโหลดบอกว่า
ยังได้กะรอลุ้นรอชมมันครับว่าสิโศกสิมานบ่ครับ พบพ้อกันอยู่เรือครับผมพี่น้อง ปูหลงกำลังเปลี่ยนสายครับ ยังถ่าอีกอยู่ ยังถ่าคนอีกอยู่เนาะ บ่ถ่าครับลุยก่อนครับ ตก ครับผมพี่น้อง เตรียมของลงเรือก่อนครับผม เหยื่อที่เราใช้ก็เป็นเหยื่อหมัก นะครับ ขึ้นมากันไหลลองลงครับตานี่ครับ ลองลงไปปู้นะครับ จนหอดมองจอดเรือแล้วครับพี่น้อง ครับรอลุ้นรอชมกันครับผม สิโศกสิมานบ่ครับ บรรยากาศ ครึ้ม อากาศดีเป็นดีเลย จากนั้นก็รอ
ไม่ได้
รอรุ้น
แบบเบา
ฮะ
ๆกินแบบเบาๆ
โอ้โห
สเต็กใหม่ของมันดี เออว่ะ
ครับคอยลุ้นไปนำกันครับผม ลุ้นลุ้นรอรอ รอรอลุ้นลุ้น ครับ แต้มแรกครับมาแล้วครับ ใสสวยครับใสสวย <laughs>
แรกที่เลยไม่ผิดหวัง
มานๆครับ คีมปดนี่นี่ <laughs> คีมปดอยู่เฉย
เอออยู่ อ่าบ้านคุกเลย
ครับขออนุญาตปลดกันครับพี่น้องจึงหลุดจึงชมไปกันดีอีกครับผม มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหครับ สับสับสับครับสับ สับมาแล้วครับเออครับ สับมาแล้วครับสับมาแล้วครับ จัดแล้วครับโปหลงจัดแล้วครับไม่มีผิดหวังครับผม โอ้โหครับ ใส่สวยๆงามเลยครับ ใส่เดียวกันครับผมพี่น้อง
โอ้ย ปลากินเพิ่ง
<laughs> ยืนเมื่อทั้งสองหมากเลย ปลากดคังครับผม เหยื่อก็เป็นเหยื่อมักคือเก่าครับมักเองครับผม มักใส่ม้าม ใส่ปลา ไข่ครับไข่งัว ไข่โลหนึ่ง ปลาโลหนึ่งม้ามโลหนึ่งครับ วักใส่กัน แล้วก็มาใส่นุ่นครับผม นุ่นแล้วแต่สิใส่หน่อยใส่หลายครับ
โอ้ยเป็นจังบาน
คือว่าถ้ามา ลง แม่น้ำโขงเขาก็ใส่นุ่นหลายครับ ลงห้วยลงหองก็ใส่นุ่นหน่อยครับผม แล้วแต่ผู้มาครับ สิใส่ตับใส่หยังก็ได้ครับผมใส่โครงไก่ แล้วแต่แต่ว่าส่วนผสมให้เครื่องต่อเกึ่งกันครับผมพี่น้อง ฝากติดตามผลงานนะครับ ลุ้นกันไปอีกครับผม เอาอีกแล้ว โปหลงครับโปหลงครับ สุดยอดนะครับ รุดพอดีครับผม รุดลงเรือพอดีเลย ในการในการ ครับ กดไทยหมดท่านครับตัวนี้โอ้ใส่สวยเลยครับ โล่ครับผมพี่น้อง ครับ กดขังครับผม ว่างครับมือเนี่ย เฮ็ดกะ เริ่ม สงักเศร้าครับเลย มาลงทาครับผมมือนี้ กินโคกแล้วก็มาลงทา ครับ คอยลุ้นคอยชมกัน ไปเรื่อยๆครับผมพี่น้อง ครับผม ขออนุญาตปลดครับผม โอ้หลงจัดอีกแล้วครับ โอ้ใส่สวยครับโอ้โห ครับ อย่าเลย หางแดงจึงคืน อ้าวลงแล้ว
โอ้
บ่ต้องจับบ่ต้องจับให้ยากเลย ลงพอดีเลยครับ อ่าครับ ปลากดเหลืองกับมาครับผม อุ้ยใส่สวยครับ ปลากดเหลืองกับมาครับผม สุดยอด ย้ายหมายครับย้ายหมาย เงียบเกิน ฝนก็ตั้งเขามา มืด ตึ๊บ อากาศดีเป็นดี โอ้บาดนี่ เงียบไปตั้งโดน จัดแล้วครับ ออดแอดออดแอดออดแอด นานแล้วครับนานแล้วครับ ใสสวยใสสวย โอ้ยช็อตนี่บ่ทันอีกแล้วครับผมพี่น้อง ตัวใหญ่ครับ รุ่นโล่มาอีกแล้วครับ ลงหอดพื้นใส่เลย <coughs> ไหวโหดเลยว่าเป็นกอที่
ว่าแม่นมันของอยู่ยังบ่ทัน หลุด มันจะเปิด ลองสี กิน
อ่ารายการเลยลงพอดี
สี่เลย
อะไรครับ โอ้โหครับใหญ่ด้วยนะครับ โอ้หลงครับ โอ้โหครับโอ้หลงครับ โอ้โหครับ ใส่โลครับหมุนติ้วติ้วมาเลยครับ อุ้ย อุ้ย อุ้ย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 สุดยอด แดงจริงครึ่ง แดงจริงครึ่งคือเก่าเลย ใส่สวยใส่สวย ใส่สวยโตเลย อ่าครับโปหลงไม่มีผิดหวัง โปหลงยังคนโสดเหมือนเดิมครับ <laughs> หลายปีแล้ว ครับ ใหญ่แห้งครับ อู้
ไหลไหลลงไหลลง
ไหลลงวะ อู้คออนุญาตคนนี้ครับ
มันของ
ครับรุดแหละกองแล้วครับอุ้ยครับ อุ้ย อุ้ย ยอดเลยครับ ใหญ่ครับตัวนี้ประมาณสองโลครับผมพี่น้อง อุ้ย ครับ ต้องเลย บดเรือครับ บดเรือออกไม่เอาครับผม ยอดเลย
อ้าว
เขาบล้มเลย
โอ้ย
ครับผมพี่น้องในเวลาไว้ครับนะครับผม ผมมาภาควันแล้วครับวันนี้ โศกประมาณอยู่ครับ ยังชมแต้มร่วมครับผม มาชมผลงานครับผม โอ้ยนี่ครับผลงานมานี่ครับผม ผลงานวันนี้ อ้าวปลานิ่นไหนมาจะใช้ปลานิ่น
ไม่ถึงเพชรเมื่อกี้นี่
<laughs> ถือกม่วง ถือกม่วงอยู่ฝั่ง น้ำขึ้นครับผม วันนี้ก็ได้โอ้หลายแต้มครับผมพี่น้อง สิบประมาณสิบ สิบสามแต้ม
สาม
ปลากด ปลากดเหลืองสอง ปลากดคัง สิบเอ็ดเลยเนาะ ครับมีแต่ตัว ใหญ่ๆครับผม สองโล โลครับผม โอ้ตัวงามตัวใหญ่ครับ ครับผมถ้าถือใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกับโปหลงเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับผม ครับในมื้อนี้ผมก็สิได้อำลาพาจากไปคือเก่าครับผม คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ครับผมพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ